อาการเจ็บครรภ์จริงของคุณแม่ใกล้คลอดมีอะไรบ้างไปดูกัน ข้อแรกอาการท้องลดต่ำลงค่ะ เกิดจากการที่ศีรษะของลูกในครรภ์นะคะ เคลื่อนลงมาอยู่บริเวณอุ้งเชิงกราน ก็จะทำให้ท้องของคุณแม่เนี่ยดูลดต่ำลงค่ะ ซึ่งก็มักจะเกิดก่อนคลอดไม่กี่สัปดาห์นะคะ สำหรับคุณแม่บางท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโล่งสบายไม่อึดอัดเท่าไหร่ แต่บางท่านก็อาจจะปวดท้องคลอดขึ้นมาทันทีก็มีค่ะ ถือเป็นสัญญาณว่าเราใกล้คลอดแล้วนั่นเอง ข้อ 2 มีอาการปวดหลังอย่างรุนแรง จริงๆ อาการปวดหลังก็อาจจะมีมาตลอดการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณแม่ปวดหลังแบบรุนแรงมากขึ้นนะคะ เป็นไปได้ว่าศีรษะของทารกในครรภ์เนี่ยไปสัมผัสกับกระดูกสันหลังของคุณแม่แล้ว ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนของการใกล้คลอดนั่นเอง 3 มีอาการน้ำเดิน หรือว่าถุงน้ำคร่ำแตกนั่นเอง แต่คุณแม่บางท่านที่ไม่มีอาการถุงน้ำคร่ำแตก แต่ว่ามีอาการปวดท้องถี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปเตรียมคลอดได้เหมือนกัน ในกรณีน้ำเดินหรือว่าถุงน้ำคร่ำแตกนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีน้ำใสๆเนาะหรือว่าของเหลวเนี่ยไหลออกมา ที่ต้องระวังก็คือมันอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องระวังสังเกตด้วยเดี๋ยวจะลื่นเอา ปกติแล้วนะคะ การน้ำเดินนี่ก็จะเกิดขึ้นประมาณ 24 ชั่วโมงก่อนคลอดค่ะ 3 มีมูกเลือดออกทางช่องคลอด เมื่อปากมดลูกของเราเปิดมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เรามีมูกเลือดออกมาจากทางช่องคลอดค่ะ ถ้าใครที่ใกล้คลอดนะคะ แล้วก็พบว่าตัวเองมีมูกเลือดแล้วเนี่ย ก็จะแนะนำให้รีบไปโรงพยาบาล เพื่อที่จะรอคลอดได้เลยค่ะ 5. มดลูกมีการบีบตัวมากขึ้น ถ้ามดลูกบีบตัวมากขึ้นค่ะ คุณแม่ก็จะรู้สึกเหมือนปวดท้องตอนเป็นประจำเดือนค่ะ แล้วก็มีอาการตะคริวหน้าท้องร่วมด้วย แนะนำให้คุณแม่จับเวลาค่ะว่าระยะบีบตัวเนี่ยนานกี่นาที หากว่ามดลูกบีบตัวนานเกิน 1 นาทีครึ่งนะคะ แล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าเราพร้อมคลอดแล้ว และข้อ 6 การเจ็บท้องจริงค่ะ ก็จะเป็นอาการเจ็บท้องนะคะ แล้วก็เป็นระยะระยะถี่ขึ้นเรื่อยๆ การเจ็บท้องจริงนี้นะคะ ก็จะเหมือนการที่มดลูกบีบตัวเลยค่ะ แต่ว่ามันจะถี่ใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนตอนที่เราปวดท้องประจำเดือน แต่ว่ามันจะรุนแรงกว่าสักหน่อยค่ะ แม่ๆที่มีประสบการณ์การเจ็บถี่แบบนี้มาเล่าให้ฟังได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าพบว่าตัวเองมีอาการเจ็บท้องจริงแล้วนะคะ ก็บึ่งไปโรงพยาบาลได้เลยค่ะ มีคุณแม่ท่านไหนเตรียมคลอดแล้วบ้างเล่าให้ฟังหน่อย หรือว่าใครที่มีประสบการณ์การเจ็บท้องคลอดนะคะ มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ